ผมเบิ่งเป็นอย่างเดียวครับพ่อเลี้ยง คุณนันไทย <laughs> สวัสดีครับ
หาเสือเทียน
ฮะ
ว่าดับ
อยู่ไหน ในรถกับว่านุ้ยสวัสดีจ้า อะไรพ่อ ไปไหนมา
หาเสือเทียน
ทึ
ไฟฟ้ามันดับ
ไฟมาแล้ว
มาแล้วสิ
เออ
สิ
โอ้ย
ตั้งแล้วไปยนนั่น
พุ่นน่ะไฟแจงจางปังอยู่พุ่นน่ะ
เดี๋ยวก่อน
ไปซื้อไว้เตรียมไว้ก็ดีกันละ
เดี๋ยวไปกันดีแหละเจ้า
อ่า
ไฟไฟมาแล้วไฟมาแล้ว เออเออ นะ
ไปไปไป
เขาต้องเตรียมพร้อมไว้ละ
เออดีแล้วดีแล้ววะ ในรถก็บอกว่าสวัสดีครับนุ้ย ก็ให้ มีผู้บอกในกล้องครับในรถก็ให้มีผู้มานะครับเนาะ พี่เย็นก็ ให้บิกาจูหัวใจไฟไฟมาสองตัวนะครับ อากาศหนาวหนาวค่ะ พี่นั้นว่าดูแลสุขภาพด้วยเด้อ แดดออกแต่หนาวค่ะโอ้ยบัดเฮาห่อนครับมาใส่ปะไง ฮะปลาบืนบ่ ปลาบืนบ่ ไอเบเราขึ้นได้ปลาบืนมาซะ ไอเบแล้วอยู่คลองไหม ปลาคลองบืนไหม เป็นไงเท่า เป็นไหน เป็นไหน ได้ปะมือนี่ เอาไอ้ทุเรศไปไปซะ อากาศหนาวแดดออกแต่หนาวครับขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจด้วยครับเด้อเบียรถเพิ่นกับมาเยี่ยมมายามเนาะครับเนาะ เพิ่นก็โอ้ผมเบิ่งไลฟ์สดเพิ่นก็ ยามคืนผมก็นอนฟังอย่าง นี่ครับอีสานบ้านเฮาจังซี่แหละครับเด้อพี่น้อง เออวันนี้พี่น้องเอ้ยพอเลี้ยงลงบ่เป็นเด้อบัดนี้ เฮ็ดจังไดล่ะ จังไดน้อเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ อันนี้อะไรโอ้อันนี้เป็นรูป
บอกว่าขวบแวดขวบแวดเบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว เบิ่งอัน อืม
อันนี้ ปิดแฟลช ไมโครโฟนบันทึกไฮไลท์อ๋อ เนี่ยมันบอกให้บันทึกไปไฮไลท์อยู่ มันบ่มีกด S กดตรง S บ่มีครับ มันมีปุ่มสามปุ่มขึ้นมานี่มันบอกว่าบัน บันทึกไฮไลท์แชร์แล้วก็ เปิดแฟลชแล้วก็ปิดไมโครโฟนมีซ้ำนี่ครับ พิมพ์ไม่เก่ง <coughs> ขอให้ได้พิมพ์ทักทายทุกคนพี่เฉลียวว่าพี่เฉลียวสังทองนะครับเนาะไปจับไม้จับมือเพิ่นได้เด้อครับเด้อ กดตรงที่ลงบ่มีครับบ่มีหม่องลง น่าสิเป็น ขอตัวเด้อพ่อเลี้ยงขับรถกลับบ้านก่อน
เจ้าเจ้าเกิดน้ำให้แน่นะเจ้านะ ไม่รู้หรอกนะ
โอ้ ได้ป่ะแม่
กาวอยู่ไสบุ เอากาวมาติด
เอา ได้แล้ว ไม่รถกะโอเคครับขับรถดีๆนะครับเด้อ โอเคครับบัดนี้โอ้พี่น้องมาอีกแล้ว สีนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมหาหม่องลงก่อนเด้อพี่น้องก็พิมพ์อยู่นี่แหละครับ เลิฟเลิฟแม่รถ โอเคครับจังไดแค่นี้นะครับเด้อ ขอบคุณสุผู้สุคนนะครับที่เข้ามา ชมไลฟ์สดนะครับเด้อขอขอให้ทุกคน
เออ
ขอองค์พระสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินจงปกปักรักษาทุกคนนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเก็บไข้ได้ป่วย
เป็นไอ้เท่า บ้านบักไทยเบิดแล้วสิ
โอเคครับสวัสดีครับ
ไทยอ่ะ คนที่ใส่เป็นไทยเขาบ่เห็น น่ะ กูเข้า